ขนาดนี้คุณพีรวิทย์กำลังเยอะครับปลาอยู่นะครับผมปลาตัวใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาละครับเอาละครับนี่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  ได้แล้วครับค่อยๆเยอะค่อยๆเยอะลูก ยกไว้ยกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เบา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 โอ้ ใหญ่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  โอ้ ค่อยๆลากมาค่อยๆลากมา
ลากอยู่สุดแรงแล้ว
ช้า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 ลูกช้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออยกค่อยๆเยอะไว้เยอะไว้เยอะไว้ไม่เป็นไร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 เอ้ยได้แล้วโอ้ โห
เอาปลาออกจากกระชังก่อนนะ
โคตรพ่อโคตรแม่ตะเพียนเฟรมดู
พ่อแป๊บนึงเอาเอาปลาตัวเล็กออกจากกระชังก่อน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ตรงนั้นไว้ตรงนั้นเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน โอ้โหดูฝีมือ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม สุดยอด
ปลาอะไรอะ
ปลาตะเพียนยักษ์ดูดู
ก้างเยอะไหมก้างเยอะ
ฮะ ก้างเยอะอยู่ เออ โอ้โห ยังไงล่ะ เอา โอ้ โอ้โห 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 โอ้โห
แต่กระ
นี่ครับ เช่นท่านครับนี่ ตะเพียนยักษ์ของคุณพีรวิทย์ครับนี่ไปมาใกล้ๆนี่มานี่ นี่ นี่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 ฝีมือฮะฝีมือคุณพีรวิทย์ครับโอ้โห
ปวดแขน
ไม่ใช่น้อยๆเลยนะปลาตะเพียน น่าจะไซส์สองกิโล โอ้โหสุดยอดเลยหันหน้าดูเลยหันหน้าดูกล้องเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่แจ๋ว
ใส่กระชังมาเลย
ไอ้กระชังนะครับผม
ปวดแขนว่ะ
อืม พ่อเขาว่าทำไมยินเสียงแอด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 
เป็นแค่ของใส่อะไร
เออ
มันแรงมากเลยอะ
เป็นไงถอนปุ๊บเป็นไง
โคตรแรงเลย
ถอนปุ๊บรู้เรื่อง ตกไม่ตายนะไม่ตายสุดยอดเลยเดี๋ยวเก็บกล้องก่อนกล้องตากแดด
แขนฉันแขนฉันไปแล้ว